สามสี่สุดท้ายหนึ่งสองสามหมดห้า
ห้า
เนี่ย สี่รอบขอโทษ อ่ะสี่ท่าต่อไป ลงล่างขึ้นบนนะครับลงล่างสองขึ้นบนอีกสองมันจะหมดมือขวาเนาะทีนี้ไปลงล่างหนึ่งสองสามแตะเท้าขวา แตะเท้าขวาก่อนอย่าเพิ่งไปนะมือจีบตรงต้นขาเรานะครับระดับต้นขาส่วนมือนี้แทงไปข้างหลังท่าจริงๆคือมองพื้นแต่ถ้าจำท่าไม่ได้แอบมองเพื่อนข้างหน้าก็ได้ นะแตะต่อไปเอาขาที่แตะย่ำแล้วหมุนกลับหลังไปหนึ่งสองสามล่างสองต่อไปขึ้นบนหนึ่งสองสามขึ้นบนเอียง ขาที่แตะถ้าเราเอียงอย่างนี้หัวจะทิ่มนะครับแตะขาไหนเอียงหัวทางนั้น นะจะสวยกว่านะแต่อันนี้เราแตะเท้าขวาเอียงขวา ต่อไปย่ำหนึ่งสองสามแตะซ้ายเอียงซ้าย นะขอปรับตรงนี้นะครับเพราะว่าให้เอียงเอียงนอก นะเอียงทางขาที่แตะหรือว่าเอียงทางมือจีบนะครับไปลงล่างหนึ่งสองสามนับห้า หนึ่งสองสามนับหกหนึ่งสองสามเอียงเจ็ด เอียงถูกโอเคไป หนึ่งสองสามหมดแปด นะครับต่อไปมันจะเข้าเพลง เร็วกว่าเดิมอันนี้เพลงเร็วแล้วนะต่อไปมีเร็วกว่าเดิมอีกเร็วกว่าเดิมจีบมือขวามือซ้ายตั้งวงอ่ะไป จีบปล่อยหนึ่งนับตอนเราปล่อยมือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหมดสิบกวาดหนึ่งสองสามแตะหนึ่ง
สิบ หนึ่งสองสาม หนึ่ง
หนึ่งสองจีบปล่อยสองหนึ่งสองจีบปล่อยสามหนึ่งสองเอ้ยไปไม่นับเลย
สี
สี่
่ ห้า
อะไร
หก
สองสาม
เจ็ด
โอเคสองสาม
แปด
หมดแล้วไม่ใช่หรอ แขนทำไม หมดแปดต่อไปมันจะเป็นท่ายักไหล่ใช่ไหมครับอ่าไปแกว่งแขนไปทางขาไหนย่ำขาไหนแกว่งแขนไปทางนั้นหนึ่งสองสาม ซ้ายขวาซ้ายยึกยึก
ยักไหล่
ขวา ซ้ายขวายึกยึกซ้ายขวาซ้ายนับ
สาม
ทำไมนับหนึ่งล่ะ
สี่
สองสามห้าหนึ่งสองสาม
หก เจ็ด แปด
ไม่แถมแปดต่อไป ท่าสุดท้ายพอหมดแปดด้านนี้ นะครับแปดปั๊บต่อไปจีบ แตะขวาเอียงขวา ต่อไปเก้าปล่อยเป็นแตะซ้าย นะครับเก้าซ้ายแตะขวาพร้อมจีบสามครั้งที่สี่ปล่อยออกสองมือ หนึ่งชุดนะตรงนี้เป็นหนึ่งชุดนะต่อไปลงหลัง หลังยาวเลยไขว้ จีบหงายชุดที่
สอง
หลัง ไขว้ จีบหงายชุดที่
จีบ สาม
หลัง ไขว้ จีบหงายชุดสุดท้าย
สี
ค่อยๆล่ งหนึ่งโอ้ยโอ้ยสอง
สอ ง สาม
สามลงสี่ประมาณนี้ตบมือ
สี่
พอ